ละครเรื่องใหม่ที่คุณกำลังจะได้ดูกันนะคะ เป็นลุคใหม่ของเขาในละครรักนี้ต้องเจียระไนโอ้โห คุณผู้ชมกร้าวใจจริง เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ดูสิ เป็นนักออกแบบจิวเวลรี่นี่คืองานหลักของเขา
อ่าฮะ ถูก
การแต่งกายของเขา นี่เป็นงานอดิเรกนะ แต่งตัวให้เข้ากับงานอดิเรกอยู่
อ่าฮะอ่าฮะซึ่งก็คือข้างล่าง
ใช่
เป็นนักแข่งรถ
ใช่
คุณผู้ชมการเป็นนักแข่งรถนี่มันต้องใส่ชุดหนังแล้วลุคมันต้อง bad bad หน่อย
ค่ะ
แน่นอนว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่หลายคนไม่เคยเห็นฟิล์มรับบทนี้มาก่อนแน่นอนว่าเราจะเห็นเขาแข่งรถเขาเป็นนักออกแบบและแน่นอนว่ารอยยิ้มเท่ๆของฟิล์มธนภัทรครับ
หล่อเท่คอจะคูเลยอะฟิล์มในบทของนักธุรกิจหนุ่มหล่อโปรไฟล์เลิศไนท์รติ ที่มี skill เรื่องของการออกแบบเครื่องประดับซะด้วย ในละครรักนี้ต้องเจียระไนผลงานเรื่องใหม่ของหนุ่มฟิล์มธนภัทรที่เราจะได้ชมกันในเร็วๆนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยฟิล์มเขาต้องเพิ่มทักษะทางด้านการแสดงใหม่ๆ ทั้งเรื่องการแข่งรถและความรู้ด้านของจิวเวลรี่นั่นเอง
ค่อนข้างยากมากเลยนะตอนที่ทำ character ครับเพราะว่าด้วยความที่ผู้ชายกับจิวเวลรี่มันค่อนข้างต่างกัน มันห่างไกลกันมากอะครับต้องไปศึกษาอย่างพื้นฐานของเพชรเพชรมีกี่รูปแบบ มีการขึ้นฐาน มีเพชรกี่เหลี่ยมน้ำอะครับมันก็จะมีเกรดของมันมีเกรดอะไรถึงเกรดไหน ด้วย character ของตัวรัตติหรือไนท์ครับนอกจากจะเป็นดีไซเนอร์จิวเวลรี่แล้วอะก็ยังเป็นนักแข่งรถด้วย คือเป็นเหมือนงานอดิเรกที่เขาชื่นชอบ หลักการใช้ชีวิตผมก็คือ work hard play harder ฉากไหนที่ไม่อันตรายมากก็จะขับเอง แต่ฉากไหนที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนัก drift หรือนักแข่งรถเนี่ยก็จะให้ stunt มาเป็นคนขับให้ ซึ่งเราก็ใช้ stunt อาชีพ
นอกจาก character และความสามารถใหม่ๆ ที่เราจะได้เห็นจากฟิล์มธนภัทรแล้ว บทบาทของนายรติจะทำให้สาวๆ กร้าวใจในความเหล่ท่อเฮ้ยหล่อเท่ด้วยนะ
เปลี่ยนไปจากหนุ่มหน้าใส ไปเป็นหนุ่มน่าจะเรียกว่ามีทรงความ bad boy ไม่ใช่หนุ่มหน้าใสอ่ะมันจะมีความเข้ม มันจะดูแมน อันนั้นคือสิ่งที่เราเรียกร้องจากฟิล์ม ซึ่งดูแล้วโอเค ไม่เคยเห็นฟิล์มในลุคนี้ เป็น new ฟิล์มสำหรับเรานะ
เป็นละครอีกแนวหนึ่งที่ใครหลาย ๆ คนไม่เคยเห็นผม ในลุคนี้ ผมเชื่อว่า อะไรหลาย อย่างมันเปลี่ยนไปจากเดิม ผมอยากให้ทุกคนติดตาม เราจะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ในมุมของผม
เราติดตามชมบทบาทการแสดงของฟิล์มธนภัทรในบทนักธุรกิจหนุ่มหล่อโปรไฟล์เลิศที่โชคชะตาพลิกผันให้ต้องผจญภัยหนีการไล่ล่าไปกับชมจันทร์ซึ่งรับบทโดยใบเฟิร์นอัญชสาในละครรักนี้ต้องเจียระไนทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:00 น.เริ่มตอนแรกพุธที่ 19 เมษายนนี้แล้วค่ะ
จังหวะแบบลงจากรถเนาะแล้วแบบ
เป็นไงกล้าวไหม
กราวมาก
ทรงยังแบดไหม
อ๋อแซดแซดอย่างบ่อย
อันนี้ไม่น่าแซนะสาวๆน่าจะกรี๊ดกร๊าดกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ
<laughs> แซดเวลาแบบโอ้ยอยากดูแล้วอะ
<laughs> คุณผู้ชมฮะตอนแรกจะเริ่มต้นพุธหน้าพุธที่ 19 เมษายนนะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยอมรับว่าแค่เห็นตัวอย่างจะเริ่มเดาอะไรบางอย่างได้เมื่อกี้น้องใบเฟิร์นเล่นเป็นรัตติใช่ไหมเล่นเป็น
ทำไมอะ
ชมจันทร์ใช่ไหม
ชมจันทร์
ชมจันทร์คือตอนกลางคืนไหม แล้วพระเอกชื่ออะไรรัตติเนี่ย
ใช่ อ๋อไนท์ด้วยไนท์กลางคืน
มันต้องคู่กันมันต้องคือใช่ เอาสิต้องติดตามคุณผู้ชมฮะรักนี้ต้องเจียระไนต้องดูพุธหน้า
อ๋อ
19 เมษายนนะครับ
ใช่ค่ะ